สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบหก เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ให้หัวข้ออย่างนี้ครับว่าถึงเวลาตาสว่าง สู้เพื่อเขาเราติดคุก เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เชื่อว่าบัดนี้เนี่ยไม่ใช่แค่แรมโบ้เสกสกลอัฏฐาวงศ์ เทพเซียมซูอย่างจตุพรพรหมพันธ์เท่านั้นนะครับ ที่เป็นสุนัขอกตัญญูกัดเจ้าของที่ให้อาหารมานานนับปี แต่บัดนี้เนี่ยแกนนำคนเสื้อแดงอย่างยศวริศชูกล่อมหรือว่าเจ๋งดอกจิก ที่ร่วมกับสมหวังอัสราศีประกาศทิ้งครอบครัวและก็พรรคเพื่อไทย กลายเป็นอกตัญญูที่ละทิ้งอุดมการณ์ประชาธิปไตย แล้วย้ายไปเดินสายรวมพลคนเสื้อแดงตั้งกลุ่มใหม่ขึ้นมาคือกลุ่มรวมใจรักชาติเข้าร่วมเป็นพันธมิตรของพรรครวมไทยสร้างชาติของพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเพื่อ สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคแล้วขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งในปีนี้อีกหนึ่งสมัย ด้วยวาทกรรมสั้นๆ แต่ได้ใจความสมบูรณ์แบบ วาทกรรมที่บอกว่าพอกันทีสู้เพื่อเขาเราติดคุก ต้องเรียกว่าเป็นอาการตาสว่างที่ยังไม่ช้าจนเกินไปนะครับ ยศวริศนี่เป็นแกนนำคนเสื้อแดงชุมนุมต่อต้านรัฐบาล อภิสิทธิ์เวชชาชีวะจนติดคุกติดตารางไปแล้วสี่รอบ แต่ไม่มีใครเหลียวแล ไม่ใช่แค่เขาเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังมีพลพรรคคนเสื้อแดงอีกเป็นจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวที่ต้องประสบกับชะตากรรมเช่นเดียวกันเหมือนกับหมาที่ถูกส่งไปล่าเนื้อ เมื่อได้เนื้อมาแล้วพวกเขาก็เอาไปแบ่งปันกันอย่างอร็ดอร่อย ดังคำสอนของพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่สอนกันเสมอนะครับว่าอันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย แม้เจ็บอื่นหมื่นแสนจะแคลนคลาย เจ็บจนตายนั้นเพราะเหน็บ ให้เจ็บใจ เพลงยาวถวายโอวาทของพระสุนทรโวหารอาลักษณ์ในราชสำนักพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ที่ทรงเตือนสติให้สังคมไทยเนี่ยควรจะระมัดระวังคำพูดของคนอื่น โดยเฉพาะคำพูดหวานๆของมนุษย์บางจำพวก โดยยกเอาน้ำอ้อยหรือว่าน้ำตาลที่มีรสหวานเทียบเคียงทิ้งเอาไว้นานเข้าเนี่ยก็จะกลายเป็นน้ำเมาได้นะครับ หมายความว่าน้ำคำหวานๆของคนบางคนเนี่ยทำให้เราเมาได้เหมือนกัน พอเมาแล้วก็ทำให้หลงลืมตัวลืมใจ เสียรู้เสียท่าบางครั้งถึงกับเสียเงินเสียทองติดคุกติดตารางแทนเขาเพราะไปเชื่อคำหวานของเขานั่นแหละครับ ข้อนี้เนี่ยขอให้พิจารณาให้ดี นักการเมืองหน้าไหนก็ตามมาพูดจาหวานหวานหวานล้อมให้ทำนั่นทำโน่นทำนี่ให้ดีขึ้นหลังจากได้เข้ามาบริหารประเทศแล้วให้เจริญพัฒนาสถาพรทั้งที่ไม่เคยทำให้เห็นมาก่อนเลย สมควรต้องระวังไว้ก่อนทีเดียวดูพฤติกรรมโดยรวมในห้วงเวลาที่ผ่านมาที่ได้กระทำไว้ ได้ดูแลปฏิบัติเหมือนกับช่วงสั้นๆที่หวังผลประโยชน์ทางการเมืองอย่างที่ผ่านมาหรือไม่อย่าเพิ่งไปหลงไหลได้ปลื้มกับคำพูดของเขานะครับจำไว้นะครับปลาที่ตายไปส่วนหนึ่งเพราะว่าถูกเขายกยอขึ้นมาถ้ามันไม่ติดยอมันก็ไม่ตายเราก็เหมือนกันต้องตาสว่างพิจารณาให้จงหนักอย่าลืมนะครับสู้เพื่อเขาเราติดคุกมันคุ้มกันหรือไม่นะครับ